ดีจ้า สวัสดีคนวันอาทิตย์ วันอาทิตย์จิตแจ่มใส เดี๋ยวเรามาดูดวงสัปดาห์สุดท้าย ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด <coughs> ขออนุญาตทานน้ำก่อนนะคะ วันอาทิตย์เนี่ยถามอาจารย์มาหลายคนว่าอาจารย์เมื่อไหร่วันอาทิตย์จะดี เมื่อไหร่วันอาทิตย์จะดี <sighs> อาจารย์ก็ส่งกำลังใจให้กับทุกคนนะแก ทุกๆวันทุกๆราศีอ่ะก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอาทิตย์เขาจะดีนะ แต่วันนี้อาจารย์มีคำตอบ ให้กับคนวันอาทิตย์ละว่าสัปดาห์นี้แหละ ส่งท้ายปลายเดือนจริงๆมันเริ่มดีขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ละ คนวันอาทิตย์จะเริ่มเห็นความก้าวหน้า เห็นการเจริญเติบโต มีข่าวดี มีโอกาสดีๆเข้ามา จะได้รับฟังอะไรบางอย่าง จะได้แมสเสจ จะได้ข้อความ จะมีคนโทรหาจะมีเรื่องของข่าวดีเติบโตก้าวหน้า สองสัปดาห์ที่ผ่านมาคนวันอาทิตย์แย่มาก ดังนั้นจงขอบคุณที่คุณยังอยู่จนถึงวันนี้ วันนี้ดวงคุณเปิดแล้วนะ คนวันอาทิตย์อาจารย์ขอแสดงความยินดีด้วย ความก้าวหน้า การเติบโต การพัฒนา สิ่งใดที่ติดขัดตอนนี้ราบรื่นสำเร็จสมหวัง สามไม้เท้า การงานเติบโตก้าวหน้า มีโอกาสพัฒนา มีโอกาสเรียนรู้เพิ่มเติม มีโอกาสเดินทางไกล มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การสอบ การสัมภาษณ์นะ สำเร็จสมหวังดังใจ เฉลิมฉลอง มีชื่อได้ขึ้นบัญชี ติดบัญชี ได้เรียกบรรจุ สี่ไม้เท้าลงหลักปักฐาน หมายถึงโอกาสที่เป็นจุดเปลี่ยน ใครบรรจุรอบนี้ มีโอกาสเติบโตก้าวหน้า ใครจะเปลี่ยนงาน ใครจะย้ายงาน ใครจะย้ายบริษัทไพ่แบบนี้แสดงว่าถ้าย้ายรอบนี้เปลี่ยนรอบนี้ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยย้ายบ่อยอยู่ไปในระยะยาว ใครอยากจะเปิดร้านจะดำเนินธุรกิจกิจการถือเป็นการเริ่มต้นที่ดี มีสภาพแวดล้อมดี มีเพื่อนร่วมงานดี สัญลักษณ์ของไพ่ข่าวดีตรงนี้หมายถึงการได้รับงาน ได้รับโอกาส ได้รับข่าวดี มีเพื่อนคู่คิด ใครจะทำธุรกิจอาจจะทำร่วมกับคนรักอาจจะทำร่วมกับเพื่อนซีเพื่อนสนิท คนที่เคมีตรงกันเข้ากันได้ ช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริมกันดี หรืออาจจะเป็นสามีหรือภรรยาที่เกื้อหนุนซึ่งกันและกัน แล้วดวงความรักก็เป็นจังหวะที่ดี ใครจะแต่งงาน ใครจะแต่งงาน มีโอกาสได้แต่ง สี่ไม้เท้าอะ มันเป็นไพ่แต่งงานโดยตรง แต่ keyword ของมันก็คือคนที่คบกันมาเป็นระยะเวลานาน ความรักมั่นคง มีโอกาสแต่งงาน มีโอกาสเฉลิมฉลองประสบความสำเร็จกับชีวิตคู่ คนไหนที่มีปัญหากันอยู่ เดี๋ยวจะหันหน้าเข้ามาหากันคุยกัน สัปดาห์ที่ผ่านมาง้องแง้งระหองระแหงสัปดาห์นี้คุยกันรู้เรื่อง คุยกันเข้าใจอาจารย์เลยมองว่าความรักก็ก้าวหน้าก็พัฒนาก็มั่นคง ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่คนมีคู่อย่างเดียว เพราะคนโสดในสัปดาห์นี้ก็อาจจะไปเดินสะดุดขาใครบางคนแล้วตกหลุมรัก สองถ้วยเนี่ยคือสัญลักษณ์ของคนที่เดินมาชนแก้ว ขอชนแก้วหน่อยได้ไหมครับ เออ สานความสัมพันธ์กันได้ โสดสนิทเนี่ยมีโอกาสเจอรักแท้ คนที่ดีที่เคมีตรงกันเข้ากันได้ไปไหนไปกัน เกิดความสัมพันธ์ที่ดีด้วยกันทั้งสองฝ่าย ส่วนคนที่กำลังจีบจีบกันอยู่ หรือสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ จะมีความก้าวหน้า การพัฒนาความสัมพันธ์ดีขึ้น เพราะฉะนั้นโดยรวมวันอาทิตย์ดวงดีทั้งการเงินทั้งความรัก คู่หูคู่พันธมิตร เพื่อนคู่คิดสภาพแวดล้อมสังคมจะดีขึ้น วัตถุมงคลเสริมดวง <coughs> ก่อนที่อาจารย์จะไปพูดเรื่องเงินนะ อาจารย์ขอ พูดเรื่องอันนี้ก่อน สัญลักษณ์ของไพ่เนี่ย มันมีความมั่นคงดีแล้ว มันมีความรักความสามัคคีเกิดขึ้นแล้ว อาจารย์อยากให้เสริมดวงนิดนึง เพราะว่าสัญลักษณ์ของนักกบาท หน้าเกี้ยว หน้าเกี่ยว หน้ากอดกัน งูกินหาง สัญลักษณ์ของความรักความสามัคคี แต่สิ่งที่ยังขาดอยู่ คือคนวันอาทิตย์ยังขาดเมตตา อันเนี้ยให้ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตา ให้เทวดาเมตตาเอ็นดู เสริมความสามัคคีในหมู่คณะ เสริมความรัก เสริมดวงความรัก รักกันแน่นแฟ้นกอดเกี่ยวกันไว้ ไม่มีมือที่สามเข้ามาแทรกได้ การเงินมีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตาย สัญลักษณ์ของบ่วงคือการสะท้อนออกป้องกันคุณไสยและสิ่งไม่ดี อาจารย์แถมธูปปลดหนี้ให้ด้วย ชุดนี้ สองร้อยสามสิบเก้า บาท ส่งฟรีไม่มีปลายทาง ย้ำส่งฟรีไม่มีปลายทาง ใครชอบเสี่ยงดวงเอาธูปไปจุดนะ แคปหน้าจอไว้แล้วก็ ทักแชทมา อาจารย์จะจัดส่งให้นะคะ การเงินดี เพราะโชคลาภเด่นมาก มีคนเอามายัดใส่มือ เลขเด่นเลขมงคล สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ เลขเด่นเลขมงคล เลขอายุของคนรักและคู่ครองก็ให้โชคให้ลาภ คนรักคู่ครองให้โชคให้ลาภ ได้ของขวัญได้ของรางวัลได้ของมีค่า หรือใครอยากจะซื้อบ้าน สัญลักษณ์ของความมั่นคง สัญลักษณ์ของการซื้อบ้าน มีโอกาสซื้อได้ สำเร็จสมหวังดังใจ การปรับเปลี่ยนสถานะ การขึ้นเงินเดือน การเงินช่วงนี้ค่อนข้างมั่นคง พยายามอุดรอยรั่วอุดช่องว่างทางการเงินให้ดีๆ แล้วสถานการณ์ทุกอย่างจะดีขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสัปดาห์นี้ เป็นสัปดาห์นาทีทองของคนวันอาทิตย์ น้ำขึ้นรีบตัก อย่ามัวแต่เบื่อ อย่ามัวแต่ท้อ อย่ามัวแต่เซ็ง ข่าวดีมาแล้วนะ การเริ่มต้นที่ยั่งยืนมั่นคงถาวรมาแล้ว สุขภาพอาจารย์มองว่าไม่มีอะไรน่าห่วงนะ เสริมดวงนิดนึงนะ อาจารย์ขอบอกบุญทำบุญกับเด็กกำพร้า ในจังหวัดเชียงใหม่นะสถานสงเคราะห์เยอะมากนะ บางที่ปิดตัวไปละเพราะอยู่ไม่ได้ อาจารย์ก็เป็นสิ่งหนึ่งเล็กๆที่พอจะช่วยได้ก็จะบอกบุญกับ เอฟ ซี นี่แหละ ใครอยากร่วมบุญนะคะทำบุญกับเด็กกำพร้าก็แนะนำนะคะ ทักแชทมาได้เดี๋ยวส่งรายละเอียดให้ ตอนนี้คนวันอาทิตย์ให้ทำบุญด้วยจำนวนเลขคู่นะคะ จะดีมาก ส่วนใครจะดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์เริ่มต้น หนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาท ดูดวงด้วยไพ่ยิปซี ช่วงเนี้ยดื่มได้ชนแก้วได้ แต่อย่าลืมดื่มน้ำสะอาดเยอะๆ กดไลค์กดแชร์ พิมพ์สาธุ สอง สาม สี่ ร่ำรวยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ